ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์สีน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูรายละเอียดของแต่ละ อุปกรณ์กันนะครับ สีน้ำที่ ผมจะแนะนำให้ใช้ก็คือเป็นสีน้ำของวินเซอร์นะครับ Winsor and Newton อ่า Cotman เป็นสีน้ำที่ราคาปานกลางแล้วก็เหมาะกับในการฝึกเบื้องต้นนะครับ เป็นสีน้ำคุณภาพสูง Winsor and Newton เนี่ยจะทำมาสองเกรด อาจจะเป็นเกรด ของสำหรับผู้ฝึก นะครับ ก็คือเป็น Cotman แล้วก็จะมี Professional เป็นสีน้ำเกรด Artist อ่าอีกเกรดหนึ่งนะครับ แต่แรกๆให้เราใช้ของ Winsor and Newton Cotman นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดว่าใช้สีอะไรบ้างนะครับ แม่สี อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์หลักๆกันก่อน นะ ต่อไปเป็นกระดาษนะครับ กระดาษสีน้ำที่เรานิยมใช้กัน ก็จะเป็น กระดาษ อย่างน้อยๆต้องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแกรมขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันจะหนาพอที่จะซับน้ำแล้วมันจะกระดาษไม่บวมจนเกินไป ที่ผมแนะนำก็คือสามร้อยแกรมนี่จะเหมาะมากนะครับ อันนี้ผมจะใช้สามร้อยแกรม เดี๋ยวรายละเอียดกระดาษนี้ผมจะไปเจาะลึกอีกทีนะครับ แล้วก็ กระดานรองเขียน กระดานรองเขียนใครจะใช้ไม้อัดก็ได้ หรือแผ่นอะคริลิกใสก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ เพราะแผ่นอะคริลิกเนี่ย เวลาเรา พรมน้ำหรือเราลงน้ำเนี่ยมันจะไม่ดูดน้ำจนเกินไป มันจะเลี้ยงน้ำนะครับ เวลาเขียนสีน้ำนี่สีมันจะชุ่มได้ดีกว่า เนี่ยของผมจะใช้แผ่นอะคริลิกนะครับ ต่อไปมาที่พู่กัน พู่กันเนี่ยมีหลายแบบนะครับ พู่กันแบน พู่กันกลม พู่กันเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดหลักๆ ก็คือเป็นพู่กันขนสังเคราะห์นะครับ แล้วก็พู่กันขนสัตว์ ขนสัตว์นี่ก็จะมีหลายแบบ มีแบบมัดลวด มีแบบ ปอกอลูมิเนียม แล้วก็มีพู่กันจีน พู่กันจีนก็ใช้เขียนสีน้ำได้ดีนะครับ มันจะ อมน้ำพอเหมาะแล้วก็ซับสีได้ดี ไว้เน้นพวก ใช้เวลาเน้นน้ำหนักนะครับ จะใช้ได้ดีมาก แล้วก็พู่กันแบน ไว้ลงพื้นที่กว้างๆนะครับ หรือลงน้ำก็ได้ แล้วก็มาผ้าเช็ดสี นะครับ มีผ้าเช็ดสีด้วยไว้ซับ เดี๋ยวเรื่องพู่กันนี้เราจะไปเจาะลึกอีกทีนะครับ อ่าแล้วก็อุปกรณ์ต่อไปดินสอร่าง อาจจะใช้ดินสอ เอช บี นะครับถ้าเราใช้ สอง บี ขึ้นไปเนี่ยมันจะเข้มเวลาเราร่าง พอตอนเราลบเนี่ยมันจะสกปรกนะครับมันจะเลอะเทอะถ้าเป็น เอช บี เอช บี เนี่ยเวลาเราลบมันจะลบได้ง่ายกว่าแล้วก็ยางลบหรือใครจะใช้เป็นดินสอสีก็ได้ นะครับดินสอสีฟ้าสีเขียวสีอะไรได้หมดนะครับหรือดินสอสีระบายน้ำก็ได้เวลาเราลงสีน้ำแล้ว เส้นมันก็จะกลืนไปกับสีนะครับใช้ได้เหมือนกันหรือใครชำนาญแล้วร่างด้วยพู่กันเลยก็ได้นะครับ แต่มือใหม่เนี่ยให้ใช้ดินสอ เอช บี หรือดินสอ สีไม้ก่อนนะครับ ต่อไป อ่ามาทำความรู้จักกับ กระดาษกาวน้ำนะครับ กระดาษกาวน้ำเนี่ยก็เราก็จะใช้ ในการขึงกระดาษให้มันเรียบนะครับแล้วให้มันตึง กระดาษกาวน้ำชนิดนี้เราจะใช้น้ำในการลูบเดี๋ยวเราจะไปสาธิต ในขั้นตอนวิธีการขึงกระดาษอีกต่อไปนะครับ มีหลายแบบนะครับมีแบบหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้ว ตามขนาดของกระดาษนะครับกระดาษเล็กๆเราอาจจะใช้แค่หนึ่งนิ้วก็พอแล้วก็ถ้าเราไม่ใช้กระดาษกาวน้ำเราอาจจะใช้กระดาษกาวนิตโต้เทปนะ กระดาษกาวเนี่ยมันจะมีเขียนว่านิตโต้เทปนะครับ ต่างจากกระดาษกาวทั่วไปตรงที่กระดาษกาวทั่วไปเนี่ยมันจะมีความเหนียวมาก ถ้าเรามาขึงกระดาษเวลาเราลอกเนี่ยกระดาษมันจะแหกหรือเป็นขุยได้ง่าย แต่นิตโต้เนี่ยมันจะมีกาวที่ไม่ ติดไม่เหนียวจนเกินไปเหมาะในการเรามาขึงวาดรูปนะครับ อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยววิธีขึงกระดาษเราค่อยไปดูกันนะครับ ต่อไปจานสี จานสีเราก็มีแบบถาดนะครับ อ่ามีแบบถาดเป็นหลุมแล้วก็เราสามารถ หยอดสีลงไปในหลุมได้ เนี่ย อันนี้ของผมที่ใช้ อ่า ก็คือหยอดแล้วก็เวลาเราใช้พอสีหยอดไปแล้วสีมันแห้งเราค่อย ฉีดน้ำพรมนะครับพอมันหมาดหรือเปียกแล้วเราก็สามารถใช้ต่อได้อีก เนี่ยโดยเราใช้สเปรย์สเปรย์น้ำก็คือหากระป๋องสเปรย์ขวดสเปรย์แล้วเราน้ำใส่ อันนี้เราจะใช้ในการใช้เทคนิคสีน้ำได้ด้วยเนี่ย เป็นฉีดนะครับเนี่ยเราสามารถฉีดเข้าไปได้ให้มันละลายเวลาเราจะใช้นะครับถ้าสีมันแห้งสักพักหนึ่งเราก็ใช้พู่กันจุ่มใช้ได้เลย หาแบบปิดฝาก็ดีอันนี้ไปเขียนนอกสถานที่ได้ดีนะครับ ต่อไปฟองน้ำ ฟองน้ำนี่เราจะใช้ เช็ด ใช้ลูบน้ำใช้ลบใช้อะไรได้หลายอย่างหรือจะล้าง จะล้างจานสีก็ได้นะครับเวลาเราใช้เสร็จแล้ว จุบน้ำล้างจานสี ต่อไปก็เป็นขันใส่สีหรือถ้วยใส่เออขันใส่น้ำหรือถ้วยใส่น้ำนะครับ ถ้วยใส่น้ำเนี่ย มันจะมีหลายชนิดมีแบบใช้กับนอกสถานที่มันจะพับได้ แบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ถ้าเราใช้เขียนในบ้านหรือในสถานที่ต่างๆ แล้วก็เป็นถ้วยก็ได้ พลาสติกแนะนำเป็นสองใบนะครับ ไว้ใช้ล้างพู่กันหนึ่งใบ แล้วก็ใช้น้ำสะอาดผสมสีหนึ่งใบ อ่า ก็จบการนำเสนอนะครับ อุปกรณ์ ก็มีประมาณนี้นะครับ สีน้ำเนี่ยใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ สามารถเตรียมมือใหม่อะไรสามารถ หาซื้อได้นะครับ ครับ สีที่ใช้ เราจะใช้ของสี น้ำ Winsor and Newton นะครับ ถ้ามือสำหรับมือใหม่นี่ไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นสีอะไรบ้างให้ แนะนำให้ซื้อแบบตลับก็ได้นะครับ แบบตลับ สิบสอง สีหรือ สิบสี่ สีก็จะจัดเซตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใช้ เกรดสำหรับนักเรียนนักศึกษาจะมีคำว่า Cotman อยู่นะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับเฉดสีนะครับ สำหรับผู้ที่ซื้อเป็นหลอด หลักๆก็จะมี สีเกรย์ก็คือเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทา แล้วก็สีดำอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ สีขาวอาจจะเป็นการเว้นกระดาษเราอาจจะไม่ใช้ lemon yellow นี่ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ alizarin crimson Ultramarine Burnt sienna นะครับ พวกนี้สำคัญ sap green นี่สำคัญนะครับ ใช้ใช้บ่อย หรือ violet เป็นสีม่วง จริงๆในเรื่อง เบอร์สีเนี่ยมันไม่ค่อยตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบสีโทนอะไร สีน้ำเงินก็จะมีหลายเฉด สีแดงมีหลายเฉด แต่ว่าหลักๆไอการที่เราจะเขียน ภาพคนอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราจะผสมสีเนื้อเองเราก็ต้องใช้ อ่า lemon yellow กับ cadmium red เราก็ต้องซื้อ cadmium red อีกตัวนึง นะครับ เป็นสีออกแดงส้ม อ่าแล้วก็ แนะนำนะครับ มันจะมีบางยี่ห้อ อย่างเช่นของ อ่า ของโฮบาย นะครับ เป็นสีน้ำญี่ปุ่นมันจะทำสีเนื้อมาด้วย สีเนื้อ สองเฉด ก็คือ อ่าเนี่ยจะทำเบอร์ เป็นซีรีส์ A นะครับ เป็นโทนสีเนื้อเลยนะครับ จะทำมาสองโทน สามารถไปหาซื้อได้นะครับ อันนี้เราอาจจะ ผสมแค่นิดหน่อย ถ้าต้องการเป็นเนื้อสีแดง เนื้ออมชมพู แล้วก็ผสมสีแดงเข้าไปในสีเนื้อนี้ก็เป็นอมชมพูนะครับ ให้ออกไปทางเหลืองก็เอาเหลืองผสมเป็นเนื้ออมเหลือง เนี่ยครับ มันจะทำซีรีส์มาสองตัวของโฮบายน่าใช้นะครับ สีหวาน อ่า อ่า ส่วนกระดาษนะครับ กระดาษเนี่ยจะมีอยู่ สองชนิดหลักๆนะครับ อย่างแรกก็เป็นกระดาษที่ทำจากเยื่อกระดาษหรือใยกระดาษจากเยื่อไม้นะครับ มันจะมีราคาถูก ที่ขายเป็นสมุดวาดเขียนตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นกระดาษเยื่อไม้ แล้วก็ประเภทที่สองจะเป็น ทำจากใยฝ้าย หรือจะเขียนว่าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นกระดาษสีน้ำคุณภาพสูงนะครับ ซึ่งจะมีหลายยี่ห้อมากในตลาดลองหาทดลองดูนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีคุณสมบัติจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันไป อ่ากระดาษใยฝ้ายเนี่ยจะแบ่งเป็นสามชนิดหลักๆนะครับ จะมีประเภทอ่าอันแรกนะครับ มันจะแบบอัดร้อน แบบอัดร้อนเนี่ย มันจะทำเป็นกระดาษผิวเรียบ ถ้าเป็นกระดาษผิวเรียบนี่เป็นกระดาษอัดร้อนหมดเลยนะครับ จะใช้ในกรณีเราเขียนแบบ ภาพงานภาพประกอบแบบต้องเก็บรายละเอียดสูงๆนะครับ แล้วก็แบบ อัดเย็น อัดเย็นเนี่ยจะ พื้นผิวกึ่งกึ่งเรียบกึ่งหยาบ คือจะไม่หยาบจนเกินไปกลางๆ จะใช้ในการเก็บรายละเอียดก็ได้ จะเขียนเป็นแนวเพนติ้ง แนวตัดทอนให้สีมันชุ่มๆเยิ้มๆก็ได้นะครับ เขียนได้ หลายแนวนะครับ ถ้าเป็นกระดาษแบบอัดเย็น แล้วก็จะชนิดที่สามเป็นแบบผิวหยาบ ผิวหยาบเนี่ยผิวมันจะขรุขระมากนะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่เราเขียนเป็นสไตล์จิตรกรรมต้องการให้มันสีกระจายตัวฟุ้งเยอะๆ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเก็บรายละเอียดเนี่ย เวลาตัดเส้นอะไรเส้นมันจะแตกได้ เพราะผิวมันจะขรุขระมาก ครับ ต่อไปมาดูที่ อ่าครับ ต่อไปเป็นพู่กัน พู่กันจะมีอยู่สองชนิดนะครับ หลักๆก็คือเป็นพู่กัน ขนสัตว์ แล้วก็พู่กันขนสังเคราะห์นะครับ พู่กันขนสัตว์เนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบ แบบพู่กันแบบแปรง เป็นแบบแปรงขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นแบบพู่กันกลม นะครับ พู่กันจีนเนี่ยจะทำมาเป็นแบบพู่กันขนสัตว์หมดเลย พวกนี้บางทีก็เป็นขนแพะขนจิ้งจอกนะครับ แล้วแต่ ด้ามเขาจะทำบางทีก็ผสมขนแพะขนจิ้งจอกผสมกัน พู่กันจีนนี่ก็ อมสีอมน้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ ใช้เน้นน้ำหนักอะไรได้ดี แล้วก็เหมือนพู่กันทางตะวันตกก็จะมี พู่กันขนกระรอกนะครับ พวกนี้จะอมน้ำได้เยอะ แต่ว่าสีเนี่ยจะอมได้ค่อนข้างน้อย กว่าพู่กันจีน ใช้ระบายในพื้นที่ใหญ่ๆ หรือใช้ระบาย ฉากหลังที่เราต้องการให้มันชุ่มๆน้ำนะครับ พวกนี้เราก็ใช้พู่กันขนสัตว์ได้ ต่อไปมาพู่กัน พู่กันขนสังเคราะห์ พู่กันขนสังเคราะห์นี่ก็จะทำมีหลายเกรดนะครับ ถ้าเป็น แบบคุณภาพดีๆนี่ก็จะทำเลียนแบบขนสัตว์เลย ก็คือขนจะนุ่มสปริงตัวดี พู่กันขนสังเคราะห์เนี่ยเหมาะในการเก็บรายละเอียดมากในพื้นที่เล็กๆ เพราะว่ามันจะอมน้ำได้น้อยกว่า พู่กันขนสัตว์ แล้วก็จะอมสีได้เยอะกว่านะครับ พู่กันพู่กันขนสัตว์เนี่ยจะเน้นไปทางอมน้ำ เวลาเราเก็บรายละเอียดพื้นที่เล็กๆเนี่ย มันจะทำให้ สีเยิ้มได้ น้ำจะเยิ้มแตกตัวเยอะเกินไปได้ ถ้าเราใช้พู่กันขนสัตว์ ดังนั้นเราต้อง ซื้อทั้งพู่กันขนสัตว์และพู่กันขนสังเคราะห์นะครับ ขนสังเคราะห์นี่เก็บรายละเอียดดี พื้นที่เล็กๆ ส่วนเบอร์ที่จะใช้เนี่ย ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยนะครับ ลองต้องลองทดลองฝึกดูก่อน แรกๆถ้าไม่รู้จะเลือกเบอร์อะไรดี เลือกเบอร์เล็กมาก่อน เบอร์เล็กนี้ให้เน้นเป็นพู่กันขนสังเคราะห์หมดเลย แรกๆไม่ต้องใช้พู่กันแพงมากนะครับ ใช้ แล้วก็พื้นที่ใหญ่ๆให้เราเน้นเป็นพู่กันขนสัตว์ ไว้ใช้สำหรับพื้นที่กว้างอมน้ำเยอะๆนะครับ อาจเบอร์เล็กเนี่ยจะจะเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งได้ เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่ง นะครับ เบอร์ห้า อาจจะมีขนาด กลางสักเบอร์ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ นะครับ พู่กันจีนก็เหมือนกัน หรือจะซื้อแปรงไว้ใช้ลงพื้นที่ใหญ่ๆก็ได้ นะครับ ตอนนี้ใช้ลงกระดาษใช้อะไรได้ ครับ